สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาระบายสีนะคะภาพแฟชั่น illustration นะคะเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้กับทุกคนนะคะเป็นชุดสีชมพูฟูเซียนะคะหรือฟูเชียก็ได้นะคะเป็นดอกไม้นะคะ ชื่อของดอกไม้นะคะสีชมพู อมแดงนะคะ เดี๋ยวครูปูก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อเลยนะคะในคลิปนี้นะคะครูปูระบายจากข้างนอกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาระบาย เก็บรายละเอียดนะคะพอดีเสียงไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่ <laughs> เสียงไม่ค่อยเสถียรเสียงแหบหน่อยนะคะก็เลยไม่ค่อยได้พูดเยอะเท่าไหร่นะคะก็จะระบายสีให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะเป็นชุดยุค 90 นะคะ เป็นภาพแฟชั่น ยุค 90 นะคะเป็นสีชมพูที่แบบ รู้สึกว่าจะเป็นยี่ห้อ Chanel หรือเปล่านะคะ นะคะก็เป็นชุดที่ครูปูรู้สึกชอบนะคะก็เลยมาเป็นแรงบันดาลใจนะคะเดี๋ยวเรามา ระบายสีกันต่อเลยนะคะในคลิปนะคะครูปูก็จะระบายสีให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะเป็น ตัดต่อนะคะหรือว่าเรียกคลิปนะคะ กระเป๋านะคะ เรียกว่าตัดต่อดีกว่านะคะ ตัดต่อด้วยสีดำนะคะ รอบกระเป๋านะคะเป็นชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกันตรงนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ ติดดอกกุหลาบสีดำนะคะ ส่วนช่วงด้านในนะคะแล้วก็ ช่วงในคอนะคะครูก็วาดหน้าตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ วาดผมนะคะเดี๋ยวเรามา ระบายสีกระเป๋ากันนะคะ กระเป๋าก็เป็นสีดำนะคะส่วนกระดุมก็เป็นสีดำนะคะ ตรงนี้เราจะตัดเส้นสาบนะคะ ให้ เรียบร้อยด้วยนะคะครูปูมาระบายสีเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะในการ วาดภาพแฟชั่น illustration นะคะแบบ เหมือนจริงนะคะก็คือนางแบบเป็น คนจริงเลยนะคะไม่ใช่เป็นแบบภาพแฟชั่นที่ เป็นรูปแบบดัดแปลงนะคะอันนี้ก็เป็นวาดจากคนจริงๆเลยนะคะ เป็นชุดที่ครูปู ชอบนะคะก็เลย เป็นแรงบันดาลใจนะคะมาแบ่งปันนะคะ วิธีการระบายสีน้ำให้กับทุกคนนะคะใครชอบสไตล์เหมือนจริงนะคะก็ต้อง ลองฝึกร่างภาพนะคะให้ชำนาญนะคะ สัดส่วนหุ่นแฟชั่นนะคะนำมาใช้ได้เลยนะคะ ที่ครูปูสอนไว้ในคลิปของช่องเยอะมากเลยนะคะ วิธีการวาด action แบบต่างๆนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครชอบแนวแฟชั่นดีไซน์นะคะ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ซับตรงนี้ออกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีกับกระเป๋ากันนะคะ ช่วงกระเป๋าก็เป็นสีดำนะคะ กระดุมก็สีดำนะคะ เราจะวาดขอบกระดุมกันก่อนนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดเส้นนะคะ เบาๆมือนะคะ ใช้พู่กันปลายแหลมๆนะคะ ตัดเส้นรอบช่วงกระดุมนะคะ ขอบกระดุมนะคะ เป็นสีดำนะคะ เราก็จะได้ฝึกนะคะ ฝึกวิชามือเบานะคะ <laughs> วิชามือเบาคืออย่ากดหนักนะคะ ไม่งั้นเส้นจะใหญ่นะคะ วิชามือเบาของเรานะคะ ก็ลองนะคะ ลองระบายสีกันดูนะคะ ต้องขออภัยนะคะ มีขออภัยนะคะ มีเสียงรบกวนแทรกเข้ามานะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายกระเป๋านะคะ กระเป๋าก็เป็นสีดำนะคะ เราระบายสีนะคะ ผสมสีให้จางก่อนก็ได้นะคะ ระบายช่วงกระเป๋านะคะ ให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายขากันนะคะ ครูปูก็ระบายมาจากข้างนอกบ้างแล้วนะคะ ระบายใบหน้านะคะ เพราะว่าต้องใช้ความพิถีพิถันนะคะ ในการที่จะวาดใบหน้าเล็กๆนะคะ ก็เลยต้องวาดออกมาจากข้างนอกก่อนนะ <laughs> ก็เคยทำวาดในคลิปไปหลายคลิปแล้วนะคะ มีนะคะที่สอนนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ลองย้อนกลับไปดูได้นะคะ ครูปูก็วาดแบบตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ตั้งแต่การระบายสีช่วงใบหน้านางแบบเลยนะคะ อันนี้ก็ระบายแบบพิถีพิถันหน่อยนะคะ ก็เลยระบายจากข้างนอกมานะคะ เราก็มาใส่ เก็บรายละเอียดช่วงกระเป๋ากันนะคะ ช่วงกระเป๋าเดี๋ยวเราใช้ เหล็ก ใช้อะไรดีนะ ตรงนี้เราใช้ สีนะคะ ขูดเป็นรอยนะคะ เป็นรอยกระเป๋าขึ้นมานะคะ ครูใช้สี สำหรับเบลน นะคะ สำหรับเบลน สี เราจะใช้อะไรขูดก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อให้แบบ เป็นร่องลึกขึ้นมานะคะ นี้นะคะ เป็นเทคนิควิธีการนะคะ เราก็อาจจะใช้ เหล็กแหลมนะคะ ลงนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้เป็น ร่องลึกนะคะ กระเป๋านะคะ ส่วนสายกระเป๋านะคะ เราก็ใส่ รู้สึกว่า จะผสมน้ำเยอะเกินไปนะคะ ก็ซับออกด้วย คัตเติ้ลบัดได้นะคะ นี้เรามา ใส่ ช่วงคลิปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่วง สายกระเป๋านะคะ ลง สีดำนะคะ เป็นสายกระเป๋า ทุกคนจะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการ ฝึกวาดภาพแฟชั่นแบบ illustration นะคะครู ถนัดสไตล์นี้นะคะ ก็เลยมาแบ่งปันนะคะ ไม่ค่อยเน้นทางแบบ แฟชั่น ดีไซน์เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นแฟชั่น illustration ก็คือแฟชั่นคนจริงๆนี่แหละค่ะ เหมือนจริงนะคะ แฟชั่น illustration ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เราก็ได้วาดภาพเหมือนแนวแฟชั่นไปในตัวนะคะ การที่เราชอบวาดภาพคนเหมือนใช่ไหมคะ พอเรามาวาด แนวแฟชั่น เราก็ วาดแบบ ภาพคนเต็มตัว figure ไปเลยนะคะ เราก็ใช้แบบ มาผสมผสานกันได้นะคะ การที่เราฝึกวาด ภาพคนเหมือนนะคะ เราก็มา ใส่ใน แฟชั่นได้นะคะ ก็คือภาพแฟชั่น illustration นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจะลง ช่วง นี้นะคะ เป็น แสงเงานะคะ แสงเงาเราใช้สีเทาจางๆหน่อยนะคะ ลง เป็น รอยยับนะคะ รอยยับของแขนเสื้อนะคะ ใช้ สี ดำนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราผสมน้ำให้เจือจางหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้ ไม่เข้มเกินไปนะคะ เดี๋ยวครูจะลงสีชมพูฟูเซียนะคะ หรือว่าฟูเชียก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสีชมพูเข้มนะคะ เราก็ลงนะคะ ช่วงเสื้อนะคะ ตัวเสื้อ ระบายนะคะ เว้นช่วงรังดุมไว้ด้วยนะคะ รังดุม ระบายช่วงที่ นี่นะคะ ตัดต่อสาบด้วยสีดำนะคะ ครูก็จะลงเพิ่มเติมอีกนะคะ ช่วงแขนนะคะ เราใช้สีชมพูนะคะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ระบายช่วงแขนนะคะ ผสมน้ำเยอะไปนะคะ จุ่มออกได้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เวลาเราระบายไม่ได้ดั่งใจเรานะคะ เราก็ <laughs> ค่อยๆนะคะ แก้ไขไปนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เวลาระบายสีนะคะ ระบายแบบให้สนุกสนานนะคะ ให้ออกมามีความสวยงามนะคะ ครูก็จะเน้นความสวยงามนะคะ เป็นหลักแล้วก็ให้ผู้ชมนะคะ ชมภาพแล้วรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกให้เหมือนมีชีวิตนะคะ อันนี้3หลักนะคะ 3หลักเกณฑ์ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะคะ สไตล์ของครูปูเองนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคนนะคะ อยากลุกขึ้นมาระบายสีกันนะคะ มาฝึกวาดรูป มาฝึกร่างภาพนะคะ ทุกคนเห็นแล้วแบบฉันอยากวาดแบบนี้บ้างจังเลยเธอ ครูก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ถ้าใครเห็นแล้วว่าฉันอยากวาดระบายสีแบบนี้บ้างเธอ เดี๋ยวฉันจะลงมือฝึกแล้วนะเธอ นี่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะมีแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่เราได้เห็นใครที่แบบว่าเขาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะคะ เราก็จะได้ฝึกวาดไปด้วยเลยนะคะ นี้ก็ลงช่วงกระโปรงนะคะ ครูปูก็จะ ใช้สีนะคะ เข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ลงไป เป็นช่วงขา เดี๋ยวเรามาเพิ่มแสงเงาช่วงขากันนะคะ ครูปูลงช่วง สีดำนะคะ เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ให้เข้มหน่อยนะคะ ช่วงกระเป๋านะคะ เราก็จะมาระบายสีดำนะคะ เน้นช่วงไหนที่เราต้องการให้เกิดความ ดู ลึกนะคะ เรา ก็ลง สีดำเพิ่มขึ้นนะคะ นี่นะคะ ดูทิศทาง นะคะ เน้นช่วง รอยตัดต่อปลายแขนนะคะ ระบายให้ เข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ช่วง รอยตัดต่อนะคะ สีดำนะคะ เน้นช่วง ตัดต่อทั้งชายเสื้อนะคะ แล้วก็ สาบนะคะ ตัดต่อสาบเสื้อนะคะ แล้วตัดต่อ ฝากระเป๋านะคะ ฝากระเป๋าด้วยนะคะ เดี๋ยวครูปูเน้นช่วงลูกตาหน่อยนะคะ ให้ คมเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มา ใส่ เดี๋ยวเราเว้น หรือว่าเราจะใช้สีขาวลงก็ได้นะคะ ถ้า ร่องไม่ เด่นขึ้นมานะคะ ช่วงรอยขีด ร่องกระเป๋าไม่เด่นขึ้นมา เราก็อาจจะใช้สีขาวตัดไปเลยก็ได้นะคะ นี่ก็ ระบายไป ช่วงกระเป๋านะคะ ช่วงกระเป๋า นะคะ ใช้ สีดำนะคะ ตรงนี้ก็ ลงให้ ทั่วเลยนะคะ ช่วง สายกระเป๋านะคะ เดี๋ยวครูต้องแก้ไขดวงตาใหม่นะคะ เพราะว่าดวงตา ตาขาวอ่ะ จะไม่ค่อยมองเห็นแล้วนะคะ เพราะว่าสีดำไปปิดแล้วนะคะ เราก็ใช้สีขาวนะคะ จุ่ม สีขาวนะคะ อย่าผสมน้ำเยอะนะคะ เราใช้สีขาวแก้ตรงนี้ได้นะคะ นะคะ ให้ดวงตาขึ้นมานะคะ เพราะว่าลูกตาดำใหญ่เกินไปแล้วนะคะ ก็ใช้สีขาวนะคะ เป็น ช่วงตาขาวนะคะ เราก็แก้ไขได้ด้วยคัตเติ้ลบัดหรือว่า สีขาวนะคะ ช่วงหางตาด้วยนะคะ เดี๋ยวครูก็จะ ปรับแต่งนะคะ ดวงตานะคะ ให้คมชัดขึ้นมานะคะ อันนี้ก็ลงช่วง สีชมพูเข้มนะคะ ให้ ช่วง นี้นะคะ สาบเสื้อนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ข้างลำตัวนะคะ นี่ก็จะเป็น ช่วงกระเป๋านะคะ ฝากระเป๋าไม่ใช่ช่วงตัวกระเป๋านะคะ นี่ก็เป็นช่วงตัวกระเป๋า นี่ก็เป็นช่วงฝากระเป๋านะคะ เราก็เน้นเส้นขึ้นมานะคะ ใส่แสงเงาเพิ่มขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ระบาย ช่วงรอยยับนะคะ ใช้สีชมพูเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ จากนั้นก็โค้งตรงวงแขนนะคะ เดี๋ยวครูพุทธจะมาระบายสี ของขากันนะคะ ขา รองเท้ายังระบายครูปูลงไว้ในช็อตสั้นนะคะ เพื่อให้ทุกคนเข้า มาดูในคลิปของช่องคลิปยาวของช่องนะคะ ก็เลยลงช็อตสั้นระบายไป นิดนึงนะคะ ลงช่วงช็อตสั้น เดี๋ยวเราระบาย รองเท้ากันก่อนนะคะ ระบายรองเท้านะคะ เพื่อให้รองเท้าดู มันวาวก็เว้นขาไว้นิดนึงนะคะ ช่วง รองเท้านะคะ ให้ดูมันวาวนะคะ นี้ก็ลงช่วงส้นรองเท้า นี้ก็เพิ่ม น้ำหนักให้เข้มอีกนิดนึงนะคะ ระบายช่วงรองเท้าคัตชูกันนะคะ นี่ก็เป็นช่วงส้นรองเท้านะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูปูระบายช่วงขานะคะ ขาเราจะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลง สีน้ำตาลเข้ม ลงช่วงขานะคะ นี่นะคะ ผสมสีน้ำตาลเข้มนะคะ กับสีน้ำตาลแดงผสมกันนะคะ ลงเป็นช่วงขานะคะ เพื่อให้ ขาดูเข้มขึ้นมานะคะ ตรงช่วงเข่านะคะ หัวเข่า นี้ลากมาเลยนะคะ เป็น จะเน้นสีเข้มขึ้นมานะคะ ช่วง น่องแล้วก็ช่วง เท้านะคะ เราจะใส่แสงเงา เน้นด้วยสีน้ำตาลแดงนะคะ ผสมกับสี น้ำตาลเข้มนิดนึงนะคะ ลากลงมานะคะ เป็น ช่วงขานะคะ เพิ่มแสงเงานะคะ เพิ่มแสงเงาช่วงขา แล้วก็มาใส่ช่วง มือกันนะคะ มือ ช่วง มือนะคะ นิ้วนะคะ ข้อมือนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ตรงนี้ก็เน้น ช่วงกรอบหน้าแล้วก็หูขึ้นมานะคะ เพิ่มเติมนะคะ เราก็ จะลงสีน้ำตาลเข้มอีกเฉดหนึ่งนะคะ ผสมสีน้ำตาลเข้มเข้าไปอีกเฉดหนึ่งนะคะ ช่วงแสงเงานะคะ แสงเงา ตรง นี้นะคะ เราก็จะเพิ่ม น้ำหนักของสีนะคะ โดยผสมสี น้ำตาลเข้มลงไปนะคะ เว้นช่วงหัวเข่าไว้นะคะ ตรงนี้ก็ลากมานะคะ นี่นะคะ ลอง ฝึกระบายสีกันดูนะคะ ผสมสี สีเนื้อใช้สีเนื้อนะคะ ลงเป็นพื้นก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มา เพิ่มสีเข้มขึ้นมา2ระดับนะคะ แล้วก็ ใส่ สีน้ำตาลเข้มลงไปนะคะ ให้ ขานะคะ ดู มี แสงเงานะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ นี่นะคะครูก็ลง ให้ทุกคนได้ รับชมกันนะคะ วันนี้ก็มาระบายสีให้ชมกันประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะเก็บรายละเอียดแล้วก็ลงไว้ในชุมชนนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการสร้างสรรค์ผลงานแนวแฟชั่น illustration นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ แนวแฟชั่น illustration นะคะ ให้กับทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ